ข่าวดีสำหรับแฟนเพจนะครับ วันนี้รถบ้านสุวิทย์ทำโปรโมชั่นนะครับ โปรตรุษจีนอั่งเปาตู่ตู่ไกให้กับรถอัลติสที่เข้ามาร่วม100คันนะครับโฉมนี้นะครับ ปี 2014 นะครับ 1.6 จุด G นะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 บาทนะครับ เรามาดูรถกันนะครับ ว่าสภาพรถเป็นไง รถทุกคันเฮียสุวิทย์การันตีว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับโฉมนี้น่าเห็นไหมฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แม็กอลลอยจากโรงงานนะครับ ภายในนะเป็นเบาะสีดำนะครับ แล้วก็แอร์แบ็กคู่นะครับวิทยุเทปเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถที่แบบวิ่งเป็นล้านกิโลนะครับ ไม่ต้องฟิตเครื่องแล้วครับ เป็นรถที่ขายดีนะครับ อันดับหนึ่งตอนนี้รถขนาดกลางนะครับ และสิ่งสำคัญครับ ภายในนะครับครบถ้วนเลยครับ จะเป็นแอร์จะเป็น power จะเป็นแอร์แบ็กคู่นะครับ จะเป็นเบาะหนัง จะเป็นวิทยุเทปนะครับสิ่งสำคัญทุกคันนะเป็นเครื่อง 1,600 ซีซีนะครับ ซึ่งนะครับ วิ่งในเมืองก็ดีนะฮะหรือวิ่งทางไกลก็เหมาะนะครับ แล้วก็ห้องโดยสารกว้างขวางครับ ส่วนโฉมใหม่นะครับมาอีกแล้วครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 บาทเท่านั้นครับ วันนี้เฮียสุวิทย์เทกระจาดให้ครับ แล้วก็ทำส่วนลดให้อีก 100,000นะครับสิ่งสำคัญครับ รถทุกคันของเฮียสุวิทย์การันตีนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม โฉมนี้รถใหม่อยู่ประมาณ 900,000 กว่าบาทครับ วันนี้ครับขายเพียงนะครับ 499,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 บาทเท่านั้นครับ สิ่งสำคัญครับ รถทุกคันนะเฮียสุวิทย์นะครับ ใช้เงินดาวน์เพียง 9 บาทนะครับ ประกันภัย ประกันเครื่องยนต์บัตรช่วยเหลือ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ พร้อมคูปองน้ำมัน 10,000 แล้วก็ลอตเตอรี่อีก100ใบนะครับ แล้วการันตีรถทุกคันนะครับ ที่ออกจากรถบ้านสุวิทย์ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ใครอยากได้อัลติสมาที่นี่ครับ ที่นี่ชื่อว่า 999 รถบ้านสุวิทย์ถูกและดี โปรตรุษจีนอั่งเปาตัวตัวไกด์ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่ารถดีรถสวยต้องที่นี่ครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศคิดถึงรถอัลติสคิดถึงเรานะครับเฮียสุวิทย์ยืนยันนอนยันว่ารถดีมีคุณภาพชื่อว่า 999 รถบ้านสุวิทย์ถูกและดี